ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าวันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม มีเทศกาลครั้งใหญ่เกิดขึ้นใกล้บ้านเราค่ะ นั่นก็คือเทศกาล Bali Spirit Festival ค่ะ จัดกันยาว สี่ วัน สี่ คืนเลยนะคะ โดยเทศกาลนี้นะคะ ถูกจัดขึ้นที่เมืองอูบุดของเกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมให้สำหรับผู้ที่สนใจในการรักษาร่างกายด้วยวิถีสมุนไพรและธรรมชาติ เยียวยาสุขภาพ ร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ มีกิจกรรมให้เข้าร่วมมากกว่า สามร้อย รายการค่ะ ให้เลือกสิ่งที่สนใจไปทำเลยไม่ว่าจะเป็นคลาสเต้นรำคลาสโยคะ คลาสดนตรี คลาสวาดภาพระบายสี เพ้นหน้า กิจกรรมเวิร์กช็อปประดิษฐ์ต่างๆ ศิลปะการต่อสู้ แล้วช่วงค่ำคืนก็มีเวทีคอนเสิร์ตพิเศษที่จัดแสดงดนตรีแบบศิลปะพื้นบ้าน ดนตรีแบบประยุกต์ค่ะ มีงานเต้นรำเต้นกันได้ทั้งคืนเลย เทศกาลนี้จะถูกจัดขึ้นทุกปีในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ ใครไม่ทันปีนี้สนใจก็เก็บเงินไปจอยปีหน้ากันนะคะ